สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับช่องเกษตรกรฟาร์มครับ ดำเนินรายการโดยลูกทิพย์ครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง อ่า ต้นหญ้าสีม่วง หรือว่าต้นยาสีม่วงครับ เชิญรับชมได้ครับ ถ้าท่านใดมีความรู้เกี่ยวกับ อ่า ต้น หญ้าสีม่วงก็ คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับ ผมก็บ่แน่ใจว่าเป็นต้น หญ้าหรือว่าเป็นต้นยาครับ ลักษณะของเพิ่นก็คล้ายๆ อ่า ต้นหญ้าเนเปียครับที่มีความสูง มีความสูงคือกัน มี มีต้นลำต้นคือกัน แต่ว่าลักษณะของเพิ่นสิเป็น ลำต้นเพิ่นสิสีม่วงครับ แล้วก็ใบสีม่วง มีเขียวผสมนำครับ ผมเห็นว่าสวยดี ผมก็เลยขอ กับชาวบ้านเพิ่นมาปลูกครับ แต่บ่ได้ถามรายละเอียดเพิ่น คักปานใดครับเพิ่น ถ้าท่านใดมีความรู้เกี่ยวกับ ต้นหญ้าสีม่วงครับก็ คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ